ยายยังมาอยู่บุ้ยนางพับเพียบบุ้ย เจอก็ตุยดีแต่ว่า พ่อไปเล่นกันเถอะพ่อพ่อไปเล่นกันเถอะ <laughs> พ่อไปเล่นกันเถอะมาคันนี้รุดนี่เป็นยังไงวะไม่เคยเห็นมันรุดจะเที่ยไหม ไปมันออกไปตัวเดียวรู้ล่ะ บ่แม่นข้าวเหนียวนี่มันเออเออแม่อยากลองมาหมาเออเออออกไปนี่เป็นไงอีสากมามาเก้งเอาอีฮะ มาเก้งเอามาเก้งมาเก้งเอาอีสากไปวะ มาไปมันดูล่ะ บางเนี่ย เอาเอาเอาออกไปด้วยจากเบิ้งมันเลยเสีย โอ้ยติดติดติดเอ้ยอะไรอ่ะติดอ่ะออกไม่ได้ติดท่อติดท่อ ติดท่อโอ้โหตกใจหมดเลยอ่ะ <laughs> ออกดีกว่าเออออกเหรอจริงเหรอเนี่ยออกได้เหรอออกดีกว่าออกดีกว่ากูอยากออกกูอยากเออมาจะมาตามมาใจไม่ได้ดอกพ่อออกมาดิพ่อ ไปไหนดีวะ เข้าสังคมไม่เป็นเลยอ่ะ ถือนะถือเนี่ยได้ทีออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าออกไม่ได้เจ้าจะออกกับลูก เจ้าจะออก ถือนะแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดหยุด โอ้ยหายกูอีก กลับมาแม่ลูก ออกไปข้างนอกไม่ได้เด้มันอันตราย เดี๋ยวพ่อพาไปปิดไว้อยู่ข้างนอก เฮ้ย โอ้ยบางทีเขาสังคมหมามาเปลี่ยนไปบ่รู้ว่าไซบีเรียนเขาต้องแลนเนี่ย บุยประตูมีพวกเขาเขาเขาทั้งสี่อีกมองนี้มึงมาเขาโอ้เขาไม่ไปเด้อ <laughs> เกิดมาทำไมโง่จังอ่ะโอ้ยเขา เขาไม่ได้ไปทั้งสี่โอ้บักโง่มึงออกไปข้างนอกไหม โอ้ยโอ้ยบ่แมน มานี่มานี่เราอุ้มมา ไว้ไม่ได้ออกไว้ ดูพ่อจะสอนนะสังคมหมาเนี่ยไซบีเรียนเนี่ยออกบ้านต้องวิ่งเออ ไปวิ่ง วิ่ง เลี้ยวปั๊ดโอ้ย วันนี้เขาสังคมหมามาเป็นเว้ย มอแมนมอแมน เดี๋ยวมานี่มาเดี๋ยวออกมาข้างนอกเร็ว เดี๋ยวเร็วมาข้างนอกเร็ว มาข้างนอก เบิ้งสิบอกมึงกะแลนไปทั้งลางไงแหม่โง่อีหลีป่ะ จับให้แน่ ติ๊กติ๊กจับให้แน่ บ่
เขาเคยเขามากินขี้แมว
มึงต้องเงินสังคมหมาบ่เขาเจ้า
ไปไปไปท่ง
ไซบีเรียนเขาต้องแลนลงทงเบิ้งมา
ไป
วิ่งบุย มึงนี่มันเอ๋ยอีหลี เขาบ่ เฮ็ดยังมาเนี่ย ไปลุกวิ่งลงข้างล่างมานี่มามานี่มาเร็วเร็วเร็วเออตรงซี่ตรงยังซี่ เออตรงยังซี่ แม่งมาได้แลนมาทางกูเลยปะนี่ รอก่อนรอก่อน เฮ้ยอย่าเข้าไปนะ อย่าเข้าไปเดี๋ยวมานี่เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวมานี่เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวมานี่เร็ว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  มาโอ้ยบ้านผู้ใดก็ยังไงเถอะวะพุ่นละเดี๋ยวมานี่เร็ว คือคือพอมันคักมันมีหูเนี่ย เดี๋ยวมานี่เร็ว ไปทางนี้ไปทางนี้ลูกไปทางนี้ทางนี้มาทางนี้มาเร็วๆมาเร็วๆทางนี้เร็วๆทางนี้เร็วๆ เออเออมันเอ้ยเจออะไรเจออะไร เข้าประตูทางนี้เข้าประตูทางนี้ เข้าประตูทางนี้ มาดิมาเลยไม่กลัวหรอกมาดิน่ากินก็ออกมาออกมาเลยไม่ได้กลัวเลยออกมาดิ ออกมา ออกมาดิออกมาเจอกันทำไมหมาพันธุ์นี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะทำไมหน้าไม่เหมือนกันเลยอ่ะทำไมมีขนปุยปุยอ่ะ เออ ทำไมขี้เหร่อย่างเลยอ่ะโอ้โหขี้เหร่อย่างนี้ก็กล้าเกิดนะหมาพันธุ์เนี้ยโอ้โหไม่หลอกเหมือนพ่อเราเลยหมาพันธุ์อะไรวะ มาเข้าทางไหนลูก เดี๋ยวคนนี้ประตูอยู่ตรงนี้ ข้าวเหนียวประตูตรงนี้ ตรงนี้ โอ้บักโง่เอ้ยมึงนี่โง่คักโง่แน่เนาะ โง่ที่สุดในขวางเลยมึงเนี่ย เออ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 กัดกูกัดกู มาเดี๋ยวมาหากัดกัน โบย นี่แม็กกัดตัวนี้แม็ มากัดได้หนัง เหนียวเหนียวไม่หาเขา ไม่เอาลูกเขาดุเขาดุเขาดุ เขาคือใครอ่ะทำไมสีไม่เหมือนเราเลยอ่ะ ทำไมสีเขาไม่เหมือนเราเลย ไปไปเที่ยว ครับผม ไปเที่ยวในบ้าน โอ้มันนี่ อันวันนี้ไปมันอยากลองเบิ่งมันนี่เขาออกมันเป็นยังไงมันปึกปึก ปึกคือพอมัน บอครับพอมันบอกเขาเขาเขาเจ้าครับ ครับ บุย บอกเขาเจ้าออกมาแล้วเอามาหาลูก เบยเอาบอกเขาเจ้าออกมายางนะ เจ้าลูกอยู่นี่เจ้า มันสู่ตายเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูตอนต่อไปนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมข้าวเจ้ามาหาลูกนะครับ